ใครชอบหมูหยองไก่หยองอะมัน ยังไงมันก็อร่อยอะเออมาแล้วมาส่งวันนี้เลยจ้า คนเห็นก็คงรู้อยู่แล้วว่าร้านไหน เรายังไม่เคยกินของเขาเลยนะเค้กหนองพองนกอะดู โอ้ย ใหญ่อยู่เด้อจ้า จะเท่าหน้าแล้วจ้า นี่น่ากินอะมันน่าจะฉ่ำๆอะ ดูดิ คือแบบ เค้กจะมีความหวานแบบนิดๆ ก็คือเป็น feel เค้กชิฟฟ่อนนุ่มแบบลิ้นดุนละลายเลยอะหอม ตัว ไก่หยอง แล้วก็มีงา แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ สาหร่าย อันนี้เป็นไข่เค็ม อันนี้รู้สึกว่าหอมสาหร่ายกว่า อะไร ตัวไข่เค็มจะ เลี่ยนน้อยกว่า เพราะว่า มีความหอม ออกเค็มๆนัวๆแบบ น่าจะกินได้เรื่อยๆอะ ตัวมาโยจะแบบเลี่ยนตัวมาโย ไข่เค็มเลิศเลย แต่มาโยก็อร่อยเนาะไม่ใช่ไม่อร่อย มันหอมสาหร่ายอะใครชอบหมูหยองไก่หยองอะมัน ยังไงมันก็อร่อยอะเออ เนี่ย สรุปเลยนะ ชอบไข่เค็มลาวามากกว่า